เพื่อนๆวันนี้จะพามาปลูก ต้นผักหวาน แต่ว่าเป็นที่เพาะจากเมล็ดเขานะคะ ไม่ได้ตอนกิ่งมา กิ่งที่ตอนมายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ได้อยู่ต้นเดียว เพื่อนๆตอนมา3กิ่งได้อยู่กิ่งเดียว ก็เลยจะ เอาเมล็ดมาเพาะ กับลำไย กับต้นลำไย ได้2ต้นนี่แหละค่ะ ต้นผักหวานแต่ว่ามันคู่กับลำไยนะคะ เพาะคู่กับลำไย เพราะว่า ผักหวานเขาต้องมีพี่เลี้ยงเนาะต้องมีพืชพี่เลี้ยง ขุดหลุมก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปลูกไกลบ้านแล้วก็ไม่ได้ดูแลแล้วก็ ไม่ได้ผลอีกเสียดายเนาะเพื่อนๆ นี่ไงเพื่อนๆนี่ไงคะต้นผักหวานต้นเล็กๆมี2ต้นค่ะ ต้นลำไยต้นหนึ่งเป็นพี่เลี้ยง ปลูกเลย ใส่ปุ๋ยหมักก่อน ออกอย่างนี้เลย ต้นผักหวานเขาจะอาศัยรากของต้นไม้อื่นเนาะ เขาจะเกาะหาอาหารตาม รากเขาจะเกาะหาอาหารตามรากของต้นไม้อื่นเนาะเพื่อนๆดูนี่ค่ะ ดูรากเขาสิคะ นี่ ทางนี้ก็จะเป็นรากผักหวานเนาะ เขาก็จะมาเกาะเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ กับรากลำไยนี่เนาะ ปลูกอย่างนี้อัตราการรอดอาจจะเยอะกว่า ถ้าเราเพาะเมล็ด อัตราการรอดก็จะเยอะกว่าเราตอนกิ่งนะคะตอนกิ่งนี่ ยากจริงๆทั้งติดยากทั้งปลูกยาก นี่ ต้องปลูกไว้ที่โนนๆหน่อยเนาะเขาไม่ชอบที่ชื้นแฉะผักหวานเห็นไหมเขาจะเกิดตามโพนเนาะ แถวนี้ก็ ห่างจากตัวบ้าน เยอะหน่อยเดี๋ยวจะพาไปปลูกต้นดอกไม้ด้วยค่ะมี ต้นดอกไม้อีกชนิดหนึ่ง สวยๆนะเพื่อนๆ อันนี้เวลาเขาออกดอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดอกเขาจะสวยมากเลยอ่ะ อันนี้ถ่ายจากบ้านเพื่อนนะคะ เอามาให้ดูค่ะ ดอกคล้ายๆดอกพวงชมพู แต่ว่าสีก็ ตอนออกใหม่ๆก็จะเป็นสีม่วงนะคะ นี่ สวยไหมคะ เป็นระยะ เป็นระยะ เป็นไม้เถาค่ะ แต่พวงชมพูเป็นไม่ใช่ไม้เถาเนาะเพื่อนๆ ถ่ายมาให้ดูสวยไหมคะ ต้องลึกๆหน่อยเนาะ นี่ ไอ้แล้ว นี่ เพื่อนๆรู้จักไหมคะ อันนี้ แถวบ้านเราเรียกดอกกระเทียม เขาจะเป็นไม้เถาเนาะ ก็จะปลูกไว้ตรงนี้ให้เขาเลื้อยขึ้นไป เกาะตามต้นไม้แล้วเขาก็จะออกดอกมา ดอกเขาสวยมากค่ะ คล้ายๆดอกพวงชมพูนี่แหละ แต่ว่าจะสวย เป็นระยะเลยอ่ะ หน้าบ้านปลูกหน้าบ้าน หูรากเยอะมากเลย ดูรากสิ ที่เขาเรียกดอกกระเทียมเนี่ยกลิ่นคล้ายๆกระเทียมเพื่อนๆ กลิ่นเขาเหมือนกระเทียมเลย แถวนี้หญ้าเพชรเยอะนะคะ เมื่อกี้มาขุดหญ้าเพชร ปึ๊บ ผมไปเลย นี่ ดอกกระเทียม ออกดอกเร็วๆเด้ออีหลา แล้วเขาก็จะเกาะไปอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็เอาต้นเถาวัลย์เกาะ ไว้ เขาก็จะเลื้อยขึ้นนี่ เดี๋ยวนะ เกาะไว้ก่อนนะ นี่ นี่ เขาก็จะเลื้อยขึ้นนี่แล้วเขาก็จะออกดอกอยู่นี่ <laughs> จินตนาการ จินตนาการสุดยอด นี่ นี่ โอเคเพื่อนๆเสร็จแล้ววันนี้พามาปลูกสองอย่างเลย ต้น ผักหวาน กับต้น ดอกไม้กระเทียมดอกกระเทียมเนาะ คลิปหน้าก็เจอกันค่ะเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้แหละค่ะบ๊ายบาย